สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมใครที่มีปัญหาโน้ตบุ๊กช้าโน้ตบุ๊กอืดเปิดเครื่องขึ้นมาอืดช้ามากช้าเหมือนเต่าแบบทำงานเนี่ยโอ้โหลง Windows ใช้งาน Windows 10 เปิดเครื่องขึ้นมาก็ช้าทำงานก็ช้าเปิดเครื่องขึ้นมารอ 10-20 นาทีกว่าจะเข้าเครื่องได้เครื่องมีปัญหาเรื่อง Windows จอฟ้าบ้างค้างบ้างนะครับ ปัญหานี้จะหมดไปนะครับผมเพียงแค่เรามาใช้เจ้า SSD drive ตัวนี้นะครับเจ้า Hard Disk Solid State Drive ตัวนี้นะครับผมเป็น Hard Disk นะครับที่มีรอบการอ่านข้อมูลที่สูงกว่าเจ้า Hard Disk ปกติหรือ Hard Disk ที่เราใช้กันทั่วไปนะครับผมการอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยมันจะอ่านอยู่ประมาณ 400 เปอร์เซ็นต์ต่อวินาที แล้วก็เขียนอยู่ประมาณ 500 เปอร์เซ็นต์กว่าวินาทีนะครับคือมันจะเร็วกว่าเจ้าฮาร์ดดิสก์ของเราประมาณสัก 4-5 เท่า เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนเจ้านี้เข้าไปแล้วนะครับเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับผม การที่เราจะไปอัปเดตตัวฮาร์ดดิสก์ SSD เจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือเราต้องลง Windows ใหม่นะครับผมก็คือเอาไปให้ร้านนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ลง Windows ให้นะครับหรือถ้าใครลง Windows เองได้เราก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับความจุก็เริ่มต้นตั้งแต่120 ขึ้นไปนะครับ120 250 1 TB 2 TB ขึ้นอยู่ที่งบประมาณของuser เองนะครับผมส่วนความเร็วนะครับผมความเร็วมันเร็วอยู่แล้วนะครับผมขึ้นอยู่ที่ความจุว่าเรานะครับจะเน้นเก็บงานเยอะขนาดไหนนะครับผมบางคนก็เอาใช้แค่ 120 ก็พอนะครับบางคนก็ 250แต่นะฮะแต่ตัวนี้จะเป็น 250 นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาใส่เครื่องนี้ดูนะครับว่ามันจะเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับผม ก็พลิกเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้ผมลงโปรแกรมใส่เครื่องนี้ไว้แล้วนะครับผมอันนี้ของลูกค้านะครับ ลูกค้าเอามาเปลี่ยนเนาะ นะครับเหตุผลเพราะว่าเครื่องมันช้าเกินไปพอเอาไปใช้กับ Windows 10 นะครับมันเวลาเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันใช้เวลานานนะครับผมอันนี้เจ้าฮาร์ดดิสก์ปกติเห็นไหมครับ หนึ่งนะครับผมน้ำหนักต่างกัน2นะครับฮาร์ดดิสก์เจ้าตัวนี้ครับที่เราใช้กันตามท้องตลาดนะครับฮาร์ดดิสก์มันจะเป็นแบบจานหมุนนะครับผมจานหมุนแบบนี้นะครับการอ่านข้อมูลมันก็เลยต้องอ่านตามเข็มนะครับเวลาจานมันหมุน แต่เจ้า SSD นะครับตัวนี้นะครับมันจะจัดเรียงข้อมูลเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้นะครับเวลามันอ่านข้อมูลเนี่ยมันก็สามารถดึงงานออกมาใช้งานได้เลยนะครับมันก็เลยไวกว่าเจ้าฮาร์ดดิสก์ปกตินะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเข้าไปดูนะครับ ถอดน็อตออกนะฮะตัวนี้เป็นตัวยึดนะครับผม ใครมีคอมรุ่นเก่าๆหรือแบบคอมมันช้าไม่อยากซื้อใหม่นะครับผมเราก็สามารถซื้อ SSD มาอัปเกรดได้นะครับ ส่วนโน้ตบุ๊กใหม่ๆนะครับเวลาเราไปเลือกซื้อโน้ตบุ๊กนะครับเลือกที่มันเขียนไว้นะครับว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็น SSD drive นะครับผมนะฮะมันจะได้ ทำงานได้ดีนะครับผมถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า HDD นะครับผมมันจะเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเดิมอยู่ ถ้าเป็น SSD drive เนี่ยมันก็จะไวขึ้นนะครับผมแบบนี้นะครับ ใส่ง่ายๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถเอาไปร้านได้นะครับ ให้ช่างเขาจัดการให้นะครับ เพราะมันต้องลงโปรแกรมใหม่นะครับ ต้องลง Windows ใหม่เนาะเพราะมันเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งนี่แหละ แต่แค่ เราต้องลงโปรแกรมใหม่เวลาเราอัปเกรดนะครับผม การเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะไวขึ้นกว่าเก่าประมาณสัก 4-5 เท่านะครับผม ไวขึ้นกว่าเก่าประมาณ 4-5 เท่าของเครื่องปกตินะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเสียบ สายแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับผม ถ้าโน้ตบุ๊กใครช้าเหมือนเต่าอืดเหมือนเต่าก็เนี่ยครับ นี่เป็น Windows10 นะครับผม เห็นไหมครับเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยเราสามารถคลิกงานเราได้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยแทบไม่ต้องรอในการอ่านข้อมูลหรือเขียนข้อมูลนะครับเห็นไหมเราสามารถเปิดหน้าต่างนะครับเปิดโปรแกรมต่างๆได้เลยนะครับถ้าปกติถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์เก่าเราต้องรอก่อนนะครับให้เครื่องมันรันให้เสร็จนะครับแต่ตรงนี้เห็นไหมครับผมเราก็สามารถนะฮะ เปิดโปรแกรมนะครับสามารถใช้งานได้เห็นไหมครับเข้าเน็ตได้เลยนะครับเข้าเน็ตไวนะครับผม นะครับใครมีคอมเก่าๆคอมอืดคอมช้านะครับ เปลี่ยนเจ้านี้จบเลยนะครับผมถอดฮาร์ดดิสก์ออกแล้วก็ใส่เจ้าที่เป็น SSD ได้เข้ามาก็ใช้งานได้ SSD มีหลายยี่ห้อนะครับเพื่อนๆก็เลือกใช้ตามสบายได้เลยนะครับดูที่ การรับประกันของตัว SSD นะครับว่าตัวไหนมันรับประกันยังไงนะครับเพราะบางตัวประกัน2ปี3ปี1ปีบ้างนะครับผมเห็นไหม นี่ครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการอัปเกรดนะครับผมก็คือเวลาเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนฮาร์ดดิสก์ทั่วไปแต่มันจะไม่มี Windows นะครับเราต้องไปลงโปรแกรมเพิ่มนะครับพอลงโปรแกรมเสร็จก็เนี่ยเครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับผมราคาไม่แพงนะครับหาซื้อได้ตามเว็บไซต์ตามห้างไอทีทั่วไปได้นะครับเครื่องท่านก็จะเร็วขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็จะไวขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ